สวัสดีครับ ผมดรประสานประวัติรุ่งเรืองครับ ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคโนโลยีสยามบริหารธุรกิจนนทบุรีหรือ SBAC นนทบุรีครับ สำหรับการจัดการประกวด SBAC Freshy Boy and Girl สองพันยี่สิบสอง นะครับ เรามีวัตถุประสงค์เพื่อการฝึกนักเรียนนักศึกษาเนี่ยให้มีภาวะ ความเป็นผู้นำนะครับ กล้าแสดงออก และเรายังเสริมกิจกรรมให้กับนักศึกษาเนี่ยได้ทำการจิตอาสานะครับ รักษาสิ่งแวดล้อมนะอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย และก็ส่งเสริมการท่องเที่ยวของชุมชนนะครับ เพราะฉะนั้นนักศึกษาเนี่ยจะได้ โอกาสอันดีมากจากการทำกิจกรรมในครั้งนี้นะฮะและเวทีการประกวดเนี่ยเราก็ได้ให้ อดีตนางสาวไทยเนี่ยได้มาฝึกบุคลิกภาพต่างๆ เพราะฉะนั้นนักเรียนนักศึกษาเนี่ยที่ผ่านเวทีนี้เนี่ยก็จะก้าวเข้าสู่ การเป็นผู้ผู้นำในเรื่องของการเป็นนักแสดงก็ตาม หรือเป็นพรีเซนเตอร์อะไรต่างๆก็ตามเนี่ยเพราะฉะนั้นนักศึกษาก็จะได้ประโยชน์ สิ่งเหล่านี้มากครับ แล้วก็เรา ได้ ทำการประชาสัมพันธ์เพื่อให้เยาวชนไทยเนี่ย ได้เห็นตัวอย่างของเยาวชนที่ทำเรื่องจิตอาสาและภาวะผู้นำครับ เพราะฉะนั้นในในการจัดกิจกรรม SBAC Freshy Boy ในครั้งนี้ก็ต้องขอบคุณทางสื่อมวลชน แล้วก็ผู้ให้การสนับสนุนต่างๆ มากมายครับ ครูก็ขอ ให้กำลังใจในการ เตรียมพร้อมและการฝึกฝนนะครับแล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จนำความรู้และทักษะที่ได้เนี่ยไปต่อยอดในการดำเนินชีวิตนะฮะหรือการงานในอนาคตนะฮะก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในการประกวดในครั้งนี้ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะดรอิสริยา วรพิพัฒน์นะคะ รองผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคโนโลยีสยามบริหารธุรกิจ SBAC สะพานใหม่ค่ะ SBAC นะคะก็ส่งเสริมให้นักเรียนเนี่ยได้พัฒนาตัวเองตามสิ่งที่นักเรียนสนใจค่ะสำหรับกิจกรรม Freshie Boys and Girls เนี่ยเราจัดเป็นประจำอย่างต่อเนื่องทุกปี โดยมีจุดประสงค์หรือว่าวัตถุประสงค์นี้นะคะอยากจะให้นักเรียนเนี่ยได้พัฒนาตัวเอง ในเรื่องของบุคลิกภาพ ภาวะผู้นำรวมถึงส่งเสริมเรื่องของจิตอาสาด้วยสำหรับปีนี้เราก็มาในธีม Happiness and Sustainability for a Better Society เรามองว่านักศึกษาเนี่ยเป็นเยาวชนที่มีความรู้ความสามารถนะคะกล้าแสดงออกสามารถช่วยส่งเสริมในเรื่องของภูมิปัญญาไทย เอกลักษณ์อัตลักษณ์ของชุมชนท้องถิ่นให้เป็นที่รู้จักในวงกว้างได้นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็อยากจะขอขอบคุณทางสื่อมวลชนทุกท่านที่เข้ามาทำข่าว แล้วก็เผยแพร่ความสามารถของนักเรียนนักศึกษาเยาวชนคนรุ่นใหม่รวมถึงเอกลักษณ์อัตลักษณ์ท้องถิ่นให้เป็นที่รู้จักในวงกว้างด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ